สวัสดีเพื่อนๆครับ UTriedGamer ครับวันนี้มาเล่นเกม My Singing Monsters กันต่อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับเกาะ Magical นะครับ สำหรับเกาะ Magical นี่ตอนนี้ common อยู่ที่ 15/15 นะครับ rare ยังไม่ได้ครับ Epic ไม่มีนะครับซีซั่น 1/2 นะครับ เป็นอีกหนึ่งเกาะนะครับที่ นี่นะ ตัวนะครับน้อง rare นะครับน้อง rare ทั้งหลายผสมยากมากเลยนะครับแล้วก็ น้องซีซั่นนี้นะครับเราก็ได้แต่ตัวของนี้นะครับน้องคาริวรอนะครับ rare ก็ยังไม่ได้ครับมี rare ครับอยู่4นะครับ วันนี้ common เราเก็บครบแล้วนะครับ วันนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเก็บ rare ที่เกาะ Magical แล้วนะครับ ขออนุญาตเคลียร์เกาะสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับเกาะ Magical นี่เขาให้นะครับ ให้ของเป็นตัวของคริสตัลม่วงนะครับตอนนี้คริสตัลม่วงผมมีอยู่2 ล้านนะครับ2,600,000นะครับ เราต้องบอกว่าเกาะนี้ คับคั่งนะครับ ด้วยการผสมนะครับเพื่อหวังจะให้ติดนะครับ ตัวของน้องแลนะครับ <coughs> พยายามผสมนะครับน้องสมองเขียวอยู่นะครับ ไม่เคยได้เลยนะครับ ขาย มีน้องมาใหม่เราก็ต้องมาวางตรงกลางใช่ไหมนะครับ มีแอบอยู่หลังโคตรด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล46นะครับ มีเพชรอยู่66นะครับแล้วก็ขนมอยู่112นะครับ ไปรับน้องกันดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าผสมติดมาได้ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับ นะครับ น้องแหล่นะครับเพื่อนๆเห็น จากลักษณะไข่แล้วนะครับเป็นไข่กลมๆนะครับแล้วก็มีหนามนะครับแล้วก็มีแบบ กลมๆนะตุ่มๆนะครับอยู่ข้างๆรอบๆไข่เลยนะครับ สีสันค่อนข้างสวยงามครับอัพปาก เป็นแลอยู่แล้วนะครับ น้องงูหางกระดิ่งแลของเรานี่เองครับสีสันสวยงามนะครับ โอ้ยกว่าจะผสมติดนะครับยากมาก เป็นแลแรกเลยนะครับของเกาะ Magical System นะครับ ได้มาแล้ว โอ้ยนี่วางเลยตรงกลางเลย 5,000 XP นะครับ ป้อนขนม เป็นเลเวล4นะครับโอ้โห ไปดูข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับ น้องแล X นะครับสเตอร์นะครับน้องแล X สเตอร์นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 20 คริสตัลม่วงเองนะครับ แต่ผสมยากมากๆเลยนะครับ ไหนดูซิว่าเราสามารถไปซื้อน้องแลนี่ นะครับด้วยราคาเท่าไหร่นะครับ จะมีขายหรือเปล่าเอ่ย เพราะเขาจะไม่ขึ้นให้เรานะครับ เห็นไหมไม่ขึ้นให้นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูในตัวของ คอลเลกชันนะครับ ไม่มีราคาขายเพชรบอกนะครับก็ต้องรอนะครับเมื่อมีเทศกาลมานะครับเราก็จะถึงจะสามารถ ผสมได้นะครับ เดี๋ยวขุด ทิ้งไปสักหน่อยนะครับช่วงนี้จะได้แบบโล่งๆหน่อยนะครับ ครับ ตัวของน้องคอมมอนนี่เขาจะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็มีแบบเขานะครับสองข้างนะแล้วก็มีเขาตรงกลางด้วยนะครับ ใช้การดีดหางครับเพื่อเป็นการส่งเสียงนะครับ น้องแรนี่เขาจะออกเป็นตัวสีนะครับสีเขียวเหลืองนะครับสีเขียวเหลือง ใช้การดีดหางเหมือนกันนะครับที่มีลักษณะเป็นแบบกระดูกลอยๆนะข้อต่อไม่ติดกันนะครับแล้วก็ ลักษณะเด่นๆคือตัวเขาไม่มีเขานะครับแต่จะมีเป็นหนามนะครับทั้งแขน และช่วงหัวแล้วก็ช่วงลำตัวซึ่งเป็นช่วงหางด้วยนะครับ หนามเพียบเลยนะ ส่วนน้องนี่ก็ร้องหูยาโยอยู่โอ้โหอยู่กับนี่นะครับ อ่างจากุชชี่นะครับ น้องงูหางกระดิ่งแลนะครับ เอสเตอร์ มาแล้ว ไม่ไงเจอช่วงโซโล่ห่างหน่อย โอ้ย เขากดแล้วก็มีเสียงนะ หางเขาจะมีลักษณะเป็นแบบกลมๆนะครับโอ้มีช่วงแบบโซโล่แบบ ใน ช่วงรัวนะ ตึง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 นะครับ โอ้โหแต่เสียงค่อนข้างไพเราะนะครับ โอ้โห ถือว่าดีดค่อนข้างเก่งเลยนะครับสำหรับน้องแลงูหางกระดิ่งนะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster เพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ภารกิจรับน้องที่เกาะ Magical Sanctum เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมารับแลตัวแรกของเกาะเลยครับเป็นแลน้องงูหางกระดิ่งนะครับ เอ็กเซอร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ